สวัสดีนักเรียนวันนี้ครูจะทบทวนเรื่องที่3นะคะ คลิปที่3เรื่องที่จะทบทวนก็คือเรื่อง การหา หรม การหาหรม ก็คือ การหาหรมนะคะ ครูจะให้ใช้วิธีการ ตั้งหารสั้น จำไว้นะคะ ตั้งหารสั้น หรม จะต้อง หารได้ ทุกตัว ตอนสรุปคำตอบคูณเป็นตัว i เนาะ ผลลัพธ์ คูณเป็น ตัว i พูดแค่นี้ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง มาดูตัวอย่างเลย ข้อนี้ให้หาหรมของ25กับ35ให้หาหรมของ25กับ35นักเรียนก็เขียนเลย25 35ตั้งหารสั้น25กับ35ลงท้ายด้วย5ใช้แม่อะไรดีคะ ใช้แม่5มาหาร5คูณอะไร25 5 5 5คูณอะไรได้35 5 7แสดงว่า สรุปลองคิดดูซิ5กับ7เนี่ยมีอะไรหารมันได้อีกไหม ไม่มีเนาะ ก็จะสรุปหรมของข้อนี้เขาบอกแล้วคูณเป็นตัว i ก็คือเอาเฉพาะตัวข้างหน้าจำไว้หรมเนี่ยเอาเฉพาะตัวข้างหน้าก็คือเลขอะไรคะ ก็คือเลข5นั่นเองนะสรุป ดังนั้น หรม ของ25กับ35คือ เลข5ก็ตอบ5มาดูตัวอย่างต่อไป28กับ49ตั้งหารเลย28กับ49 28กับ49นักเรียนลองคิดซิใช้แม่อะไรดีถ้าครูใช้แม่2 2หาร28หารได้2ได้แต่49หารได้2ได้ไหมไม่ได้แม่3ไม่ได้ ก็จะเป็นแม่อะไรที่หารได้ทั้ง28และ49ก็คือแม่7 7คูณอะไรได้28 7 4 28 7คูณอะไรได้49 7คูณ7 4กับ7มีอะไรหารมันได้อีกไหมไม่มีแสดงว่าหรม จำไว้นะหรม จะต้องหารได้ ทุกตัวแสดงว่าหมดแล้วเนาะ แสดงว่าหรมของข้อนี้ หรมของ28กับ49คือ มีอะไรตัวเดียวลูกมี7ตัวเดียว7ก็ตอบ7ต่อไปข้อ3 56กับ70นักเรียนลองคิดซิ ว่าหนูจะใช้แม่อะไรมาหาร56กับ70บางคนบอกครูหนูเห็นเป็นจำนวนคู่ทั้งคู่ลงท้ายด้วย6กับ0หนูใช้แม่2ได้ไหมได้คิดอะไรไม่ออกถ้าเป็นจำนวนคู่ทั้งคู่ใช้แม่2ก่อนเลย2คูณอะไรได้56 2คูณ28 2คูณอะไรได้70 2คูณ35 28กับ35มีอะไรหารได้อีกไหม มีก็คือใช้แม่2เอ้ยแม่7 7คูณอะไรได้28 7 4 28 7 5 35 4กับ5มีอีกไหมลูกไม่มีแสดงว่าหมดแล้วสรุป อันนี้แหละ แต่จากข้อ1ข้อ2เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวก็คือเอามาตอบได้เลยแต่พอมาข้อ3เนี่ยมีตัวหาร2ตัวอย่างที่ครูบอกเป็นตัว i เอาข้างหน้าเนี่ยก็คือต้องเอา2ตัวนี้มาคูณกันก็จะได้เป็น หรมของ5ของ56กับ70คือ2คูณกับ7 2คูณ7ได้เท่าไหร่ลูก14ต้องเอามาคูณกันนะจำไว้เลยอย่างที่ครูสรุปให้ต้องเอามาคูณกันก็คือเอาตัวข้างหน้าเนี้ยมาคูณกันก็จะได้เป็น2คูณ7เป็น14อันนี้คือตัวอย่างแล้วเนาะต่อไปมาดู3เลขบ้าง24 36 84ใช้แม่อะไรดี บางคนบอกเห็นเป็นจำนวนคู่หมดเลยใช้แม่2ได้ไหมได้บางคนบอกคู่แม่6ได้ไหมได้จะใช้แม่อะไรก่อนก็ได้ สมมุติครูใช้84ใช้แม่6ก่อน6คูณอะไรได้24 6 4 24 6อะไรได้36 6 5 30 6 6 36 6อะไรได้84 6 1 6ลบกันเหลือ2 6 4 14ต่อไป4 64ใช้แม่อะไรอีกดี ยังเป็นจำนวนคู่อยู่เลยก็ใช้แม่2 2 2 4 2 3 6 2 7 14 2 3 7มีอะไรหารมันได้อีกไหมคะต้องทุกตัวเลยนะ2 3 7เนี่ยต้องทุกตัวมีไหมถ้าเป็น ไม่มีเนาะสรุป ห.ร.มของข้อนี้เอาอะไรมาคูณกันลูกเอาตัวข้างหน้ามาคูณกันก็คือ6กับ2เอา6กับ2มาคูณกันก็สรุป ห.ร.ม ของ24 36และ84คืออะไรคูณกันลูก6คูณกับ2เป็น12ตอบ12นะคะ ข้อนี้ลองทำเองก่อนสิ20 30 50ครูให้เวลาทำเองก่อน20 30 50 20 30 50 0 0 0เนี่ยใช้แม่อะไรมาหารดีลูก ถูกต้องใช้แม่10 10คูณอะไรได้20 12 10คูณอะไรได้30 13 10คูณอะไรได้50 10คูณ5 2 3 5มีอีกไหมไม่มีแสดงว่าข้อนี้ มีอันเดียวก็คือเลข10ก็สรุปเลย ห.ร.มของ20 30 50คือ10ตอบ10ข้อนี้ครูจะยกตัวเรื่องนี้ครูจะยกตัวอย่างหลายข้อหน่อยเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวตอนทำโจทย์ปัญหาจะได้เข้าใจ ต่อไปข้อ6 60 72 108ลองทำเองสิ ว่าจะใช้แม่อะไรก่อน60 72 108ใช้แม่อะไรดีแม่12ได้เลยไหมทีเดียว หรือบางคนค่อยๆทำก็ใช้เป็นแม่ จำนวนคู่หมดเลยเนี่ย0 2 8ก็ใช้แม่2 2อะไรได้60 2 30อันนี้เท่าไหร่คะ36อันนี้54 30 36 54ใช้แม่6 6 5 30 6 6 36 6อะไรต่อคะ6 9 54คู่6กับ9เนี่ยมันยังมีแม่3หารได้ ใช้แม่3ต่อได้ไหมไม่ได้นะคะห.ร.มแต่ถ้าครน.เรื่องต่อไปเนี่ยจะใช้ได้เนาะ ห.ร.มจำไว้เลยต้องหารได้ทุกตัวนะคะก็สรุปเลยคูณเอาตัวอะไรมาคูณกันเอา2กับ6 หรมของ60 72 108คือ2คูณ6เท่ากับ12มา ข้อ7ลองหยุดคลิป หยุดสต็อป หยุดคลิปก่อนแล้วลองทำเองสิ ว่าจะใช้ แม่อะไรแล้วจะได้คำตอบเท่าไหร่ อ่ะ 3 3 66 132ใช้แม่อะไรดีคะ ใช้แม่11อ่ะ แม่11 11คูณอะไรได้3 3 11 3 11 6 11 12 3 6 12มีอะไรหารได้อีกไหม มีก็คือแม่3 3 1 3 3 2 6 3 4 12 2กับ4 1หมดแล้วเนาะอ่ะก็จะได้เป็น หรมของ3 3 6 6และ132คือเอาอะไรคูณกันลูกอ่ะใกล้แล้ว ก็คือ11คูณกับ3ได้อะไรลูก33นะคะอ่ะ ข้อ8ลองหยุดคลิป แล้วทำเองก่อนเนาะข้อ8อ่ะข้อ8 42 70 140จำนวนคู่ทั้งหมดอ่ะใช้แม่2ก่อนก็ได้เพื่อให้มาดูน้อย อันนี้ได้เป็นเท่าไหร่2 1 2 2 4 2 1 2อันนี้30 5 70 21 35 70ใช้แม่อะไรคะ แม่7 7 3 21 7 5 3 5 70หมดหรือยัง หมดแล้ว3 50ไม่มีอะไรหารมันได้อีกแล้วก็จะได้เป็น หรมของ42 70 140คือ2คูณ7เท่ากับ14ตอบ14อันนี้คือวิธีการหาหรมซึ่งในข้อสอบเจอแน่ๆเนาะ สรุป ต้องตั้งหารสั้นและหรมต้องเป็นไงลูกหารได้ทุกตัวผลลัพธ์ก็เอาตัวเฉพาะตัวข้างหน้าตัวข้างหน้ามาคูณ เอาตัวข้างหน้ามาคูณนะคะง่ายดีเนาะ อันนี้ เหลืออีก2เรื่อง ตอนนี้เราทบทวนไปแล้ว3เรื่องนะจำนวนเฉพาะการแยกตัวประกอบการหาห.รม. เรื่องต่อไปจะเจอในคลิปถัดไปนะนักเรียนโอเคสวัสดีค่ะ